มีศัตรูหรือไม่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเอ้ยโดนล็อกเป้า
ไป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 
เราโดนล็อกเป้า
มีศัตรูมีศัตรูขอย้ำมีศัตรูศัตรูอยู่ซ้ายมือ ไม่ด้านล่างด้านล่างด้านล่างถล่มมันถล่มมันให้ยับ
โรงเรียนมีแน่ใช่ไหม
มีแน่นอนจัดไป
ตะโก
ไม่ได้เล่นเลยพี่ยังไม่ได้เล่นเลยเพโลดตั้งแต่รับใหม่มา
อย่างมันพี่ รักษาหอยิ่งชีพ
ขี่ฮอหนีขี่ฮอหลบเลย ไม่เห็นฮอป่ะพี่ ผมขี่ฮอหนีได้ไหม
โอเค
ได้เลยโอมเอาไปก่อน
ผมขี่ฮอหลบนะพี่โอเคไหม ฝากยิงด้วยพี่
พี่มันยิงแล้วพี่
โอ้โหมันเอาแตกกันคู่อ่ะแตกคู่พี่แตกคู่พี่แตกคู่
ไม่เอาไปแล้ว พี่เมียว พี่เมียวผมไปแล้ว
พี่แตกคู่
ไปไหม
เจ๊ทางบนว่าไง ไว้
เดี๋ยวพี่หนูต้องดึงพี่ไอ้
แป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ให้
ดึงได้ดึงได้
ผมขี่ฮอหนีอยู่
ดึงอยู่ดึงอยู่พี่ไอ้มียาปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ยาไปยาไปพี่ไอ้
เอ้า
เกิดกันยังเกิดกันยัง ชุบกันได้ยังเฮ้ยโอ้ยเราโดนแย่งฮอไอโอมึงให้เขาแย่งฮอได้ไงวะ โอ้โห
แล้วมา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 แล้ว
มันจอดฮอโอ้โหอะไรครับเนี่ยให้เขาแย่งฮอเฉย
จอดฮอเฉยเลยอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กำลังชุบอยู่กำลังชุบอยู่เอาหัวโผล่อยู่
ฮอไอโอมันก็ขับขึ้นไปแล้วปล่อยให้เขาแย่งขับอะอะไรครับเนี่ย
จอดแล้วมันจอดลงมาแล้วมันจอดลงมาแล้ว ข้างล่าง
โอ้ยพี่โอ้ยพี่ผมโดนพี่
อยู่ไหนอะ
มันขึ้นไปสวนไปพี่
ข้างบนข้างบน โอ้โห
อะไร
เก็บแท็กโอมเก็บแท็ก
ฮอมันคือชีวิตจิตใจของเรา อ้าวแล้วฮอหายไปไหนวะ
ฮออยู่ขวามือ
เอ้า M79 หายเอ้า
วหนึ่งเรียกว่าสองวสองไม่ได้ยินเลย
ไอพี่หน้ามีคน
พี่ปืนหนูหายพี่
Marked a location.
M79 หนูหายพี่
ขับกลับมาแล้ว ตรงนี้ลิตเติ้ลเบสอีกหนึ่ง คัน
Watch out!
ทางนู้นว่าไงครับผมที่ ข่าวสารทางด้านโรงเรียนเป็นไงบ้าง
ได้อยู่พี่
ไม่เอาปืนในโบ๊ทพี่
Watch out!
มีปืนในโบ๊ทเนี่ย
ไหนปืนอีโบไหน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  โอ้สวย เจ๊
พี่จะขี่หรือให้ผมขี่
ได้อีโบให้เจ๊แล้ว
ได้แล้วพี่หนูได้แล้วพี่
เอา อมเอาคันเอาลำนี้ไปเลยเดี๋ยวพี่เอาลำไป
เลย
เจ๊กำลังไปรับครับ
พี่เอาที่ซองมาให้แล้ว
สตาร์ทเครื่องสแคมเจ็ตไปแล้ว
แมงปอหนึ่งเรียกแมงปอสอง
แมงปอสองโดนยิงทราบแล้วเปลี่ยน
โอ้ยกระป๋อมน้อยกระป๋อมน้อยโดนยิง
โอ้ยแมงปอชนต้นไม้ <laughs> หน่วยภาคพื้นว่าไงบ้างได้ยินหรือเปล่า เรากำลังไปรับพวกคุณ จะถึงเป้าหมายในอีก20 วินาที
รออยู่ รออยู่บนหลังคา
เรามาถึงแล้วทุกคน
ขอเปิดกล่องก่อนได้ไหม
ได้
2 นาที
ฮะเจอข้าศึกหรือว่ายังไงรายงานด้วย
เจอข้าศึกหนึ่งอัตรา
เอาไปก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวกลับมาพี่
ไป เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเจ๊
เดี๋ยวผมหาผมให้ไปนึง
เอาไว้ติดอะไรวะ
ข้าศึกอยู่บริเวณใด
อยู่ในโกดัง
โอ้ยพี่เขาอยู่ทางโน้นพี่
กำลังตีวง
แป๊บนึงพี่ไอ้แป๊บนึงผมโค้งอยู่
อยู่
I'm out.
ตรงไหนอยู่ ตรงไหนอยู่ตรงไหน
Need ammo.
ผมโค้งแบบนี้ให้พี่อะไรเนี่ย
ในโกดังเราจะล่อนแบบต่ำ สวยทำดีมากทหาร ด้านหน้าเขามีชุบกันอยู่เห็นหรือเปล่าที่ควันสีม่วง
Marked a vehicle.
โอเค
สวยเขาเข้าบ้าน
เข้าบ้านไปแล้ว ศัตรูอยู่ในบ้าน
โอเค
โดดไหมพี่ โดด
เราจะบินลอดหน้าต่าง
ไม่โดดเลย
เจ๊ยิงเข้าหน้าต่าง
โดดแล้ว
สวยมากเราจะลอยลำให้ยิงเราจะลอยลำให้ยิงเราจะลอยลำให้ยิง
มันล้มแล้วมันล้มแล้ว
เราจะจอดชาร์จ
ในนี้ตัวนึง
Watch out!
ยิงดิยิงดิยิงหน่อย
Watch out!
ในนี้ในบ้านในบ้านในบ้านมันทำแล้วโอ้
Watch out!
บน นี้
Watch out!
มันยิงอะไรพี่ยิงบนนี้
Watch out!
ไหน
บนไหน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 
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วในบ้านน็อกแล้วตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วเป้าหมาย
โอเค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 อย่าตกใจไปทหารสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ที่ mark อยู่ที่ mark
ไปเรารู้ทรัพยากรแล้วเราจะไปกันต่อ อ๋อเป้าหมายแล้วครับผมเราจะไปที่ฐานใหญ่ศัตรูกัน เจ๊เราจะบินต่ำกว่าเรดาร์นะ
เราแวะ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  แวะ
อ๋อได้โอเคโอเคโอเค
มีอีโว AW
เดี๋ยวบินไม่เอาแล้ว
Marked a vehicle.
เฮ้ยอยากได้ล็อกเป้า
เดี๋ยวเข้าเองเดี๋ยวเข้าเองเดี๋ยวเข้าเอง
อันเอา AW มา ไปฐานใหญ่
หาศัตรูดิตีฐานใหญ่ตรงไหน
ที่ mark เลย mark ศพ ไป let's go เฮ้ย
เฮ้ย
มีเสียงปืนจากด้านหลัง
Watch out!
วนกลับมาวนกลับมาวนกลับมาทุกคน
รถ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 ที่รถ
ไหนวะ
โอ้ยโอ้ย
เข้าติ๊กทอแล้วติ๊กทอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยโดนล็อก
รถเจ๊รถมียานพาหนะด้านล่าง
โอ้กำลังล็อกบ้านอยู่ใจเย็น
ยิงมัน
ไอ้ศัตรูอยู่ไหน
ศัตรูอยู่ด้านขวามือ
ล็อกเป้าอยู่
ไอ้เหี้ยเออ
สวยงามมาก
ตายแล้ว
แตก
สวยงามมาก ทำดีมาก หมดหรือเปล่า
หมดป่ะ
เหลืออีกหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว
ไม่หมดไม่หมด
เคลียร์ศัตรูหรือไม่
ไม้ตัว
ไหนวะ
เราจะบินแนวต่ำ
อ๋อนี่ไงต้นไม้นี่ ต้นไม้ขวาโอ้ต้นไม้ขวาอีกต้นหนึ่ง
เห็นแล้วพี่
นั่นขวาขวาอีกขวาอีกขวาอีก
ดูกัน เห็นแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขวาอีก
บาดเจ็บหนักแล้ว
บาดเจ็บหนักแล้วโอเค สวยงามมาก
น็อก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 
แล้วครับ ยังมีอีกหนึ่งตัว
ยังมีอีกหนึ่งโอเค
ไอ้ยิงมัน
เขาวิ่งอยู่เขาวิ่งอยู่เราจะจอดดักหน้าเขา <laughs> ไป
ไอ้ ใครแล้วผมวะ
เราจะไปที่ฐานใหญ่ศัตรูต่อ
ไอ้คอระเบิดวะ
หาของหาของไอ้เหี้ยของไม่มีแล้วเนี่ย
โอเค
หาของให้พี่
อุ้ยโอมเราโดนใครยิงอ่ะเชี่ยเดี๋ยวก่อนเกือบ
เฮ้ย
มีศัตรู
ตาย
ไอ้มีคน
มีคนกูไป
มีคนเป็นตึง
ทิศไหนทิศไหน
ไป ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
ไอ้เหี้ยหน้าข้างคนฮ
ทุกคนถอย
เฮ้ยเดี๋ยวทิศไหน
อไอ้เหี้ย
ไม่มี
เจ๊เราจะโฉบไปดูฐานใหญ่กัน สักแป๊บหนึ่ง
ปั๊มยาก่อนนะพี่
เราจะบินแบบ
ทุกคนตามมาทุกคน
พี่ก็ไม่มียาแล้วยาหมดเหี้ยแล้ว
เราจะบินแบบต่ำมากนะเจ๊
ผมยาพันพี่ไอ้
เพื่อป้องกันการมองเห็นของศัตรู
เดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรวะ
เจ๊เราจะขึ้นลอยลำ มีศัตรูหรือไม่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเอ้ยโดนล็อก
ไป
นะ
เป้า เราโดนล็อกเป้า
มีศัตรูมีศัตรูขอย้ำมีศัตรูศัตรูอยู่ซ้ายมือ ไม่ด้านล่างด้านล่างด้านล่างถล่มมันถล่มมันให้ยับ
แป๊บนึงแป๊บนึงล็อกเป้าแป๊บ
มาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
กำลังเสริมแล้วว่ายังไง
เดี๋ยวแล้ว
สวยงามมาก
กำลังเติมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ๊จัดการมันให้ได้ สวยงามมาก
ตายแล้วมันตายไปแล้ว
อีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวนอนอยู่ สวยงามมาก
แล้วครับมันตายไปแล้วมันตายหมดแล้วมันตายแล้ว
สวยสวย
ลงไปเก็บก่อนได้ไหม กระสุนตกพี่
ได้ เราจะล่อนลงเก็บทรัพยากร
น้ำมันเหรอ
เราจะเติมน้ำมันรอ
เปิดไปแล้วเจ๊
คนปืน
เป็นคนล็อก เป้า
เอาทรัพยากรตรงนี้หรือเปล่า
เฮ้ยไปเอาเครื่องบินเอาฮอมา
ไป
สี
เอาฮอฮอฮอ
บ้องสีบ้องสีบ้องตรงนี้มีสีบ้อง
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น ไอโอมโดนโดนโอมโดน
ลูกกระสุนไอ้นั่นน่ะ
โอเคไป
เฮ้ยทำไม ตอนนี้เป็นสเต็ปจังวะ
ทำงานเป็นทีม เฮ้ยในโพชิงกิมีคน mark red zone เราต้องไปแล้ว เจอกันที่ mark
ไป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 
เจเราจะบินต่ำๆนะเพื่อเราจะได้ไปไวๆ
คล่องกว่าพี่คล่องตัวกว่าเยอะเลย
โอ้ย
ว้าย
ขอโทษ
เกือบแล้วไม่ได้ตายเพราะศัตรูตายเพราะต้นไม้
แมงปอหนึ่งเรียกแมงปอสอง
โอ้สองฟ้าเปลี่ยน
ถึงได้แล้ว
แต่เราจะยิง
ด้านซ้ายด้านซ้ายบ้านเห็ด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 ที่บ้านเห็ด
ยาว 25
โอเค
แหลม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 
เยอะ
นี่ในบ้านกลางถนนกลางถนนกลางถนน
25 ลบ 50
สวยสวยสวยโอเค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 
ไหนวะ
ยาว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 กลางถนน
สวย สวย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 กลางหนวดพี่
อยู่ต้นไม้ต้นไม้โอม
ผมจะวน จะไปไหน
เข้าบ้านไปแล้ว
โอเคเขาไม่รอดหรอก
โอ้โหไอ้ต้นไม่น็อกวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีคนล็อกเป้าเรา
เรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวน็อกตัว
กลางถนนกลางถนน
ยิงก่อนไอ้
กลางถนนจัดไปโอเคสวยงามมาก
กลางถนนล็อกไปแล้ว
อยู่ไหนพวกมึงอะอยู่ไหน
มีอยู่ในบ้านอีก
อยู่ในบ้านสามชั้น ไปชั้นสองไปแล้ว
สามชั้นเหรอ
ใช่
จะลอยลำให้ยิงนิ่งๆ
ในชั้นสอง
ออกแล้ว
ออกแล้ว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 
เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้ เข้าบ้านนี้
เข้าบ้านขวาไปแล้วบ้านขวาไปแล้วเข้าบ้านนี้แล้ว
เข้าบ้านนี้ มีคนล็อกบ้าน
มีตัวล็อกเป้ามีตัวล็อกเป้าที่แหลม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 
ตรงไหนวะ
แนวแหลมเลยแนวแหลม
นี้เหรอ
ที่แหลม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 บ้านแหลมบ้านแหลม
ตัวไปวะ
หาไม่เจอ
อ๋อนี่หลังมุสลิมมุสลิม
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
Marked a location.
มันยิงมัน สวยไอ้โอ้โห เออ
เยี่ยมมาก
คนที่มัน
สวยงาม
แล้วปืนหมดแล้ว
โอ้ยยอดไม้
ปืนหมดแล้ว
กลางถนนกลางถนน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเครื่องบินติดยอดไม้
ปืนหมดแล้วปืนหมดแล้ว
เจเราโดนล็อกเจ้ ไม่ แมงปอหนึ่งล่วงแล้ว แมงปอสองทำแล้วเปลี่ยน ลงไปกู้ศพด้วย
เป็นตัวสองเป็นตัวสอง
แมงปอสองทำแล้วเปลี่ยนลงไปกู้ศพด่วนเดี๋ยวนี้
โดน
โอ้ น็อกแล้ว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  มันน็อกแล้ว
แฮกก่อน
แมงปอสอง เหลือคุณเพียงคนเดียว
ลูดมันโอมอยู่ในห้องลูดมัน
นี่แน่
ปืนหมด เราต้องไป
ใช่ใช่ได้
เลยดีกว่า
ทันอยู่ทันอยู่ยังเหลืออีกสองเสา ศัตรูบริเวณนี้ได้เคลียร์แล้ว
ไอ้เก็บบิคอนก่อน
เก็บแล้ว
เราเสียนักบินกับพลปืนไปสองนาย ดูซาหอดูซาหอ
พี่ขี่ไม่ดีอ่ะพี่เหรอ
โอ้
ว่าผมขี่ไม่ดี
โห อีแรงเรียกมาเน่าทราบว่าเปลี่ยน
ฮัลโหลเออเดี๋ยวไป
ฮัลโหลวันทูที่กำลังมา
เดี๋ยว มันโทรเรียกแท็กซี่อ่ะ
ไหน
เนี่ย
เอาพีจีเอาไหม
วะอีกกี่คนวะนะ
เราซิลทีมซิกฆ่าไม่ตายหรอก
เจ๊ไม่เอาพีจีเอาไหมพี่เหมียวขับผมขับพอนะแต่ผมจะเป็นคน mark red zone พี่
เราคือซิลทีมซิก ไม่มีอย่าตกใจไป โอ้ย
โอ้ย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 เดี๋ยว
เราไม่น่ารอด
อะไรวะ
ไม่ล็อกไม่มีใครล็อกพี่เป็นคน
ไอ้ตรงเนี้ยมีรถอะไรจอดอยู่วะเห็นปะ
บนหลังคาบนหลังคา
บนหลังคาบนหลังคาสวยมาก อีกหนึ่งตัว อีกสองตัว
ผมเลยตัวแล้วพี่
ลอยตัวไปดีมากเลย
เป็นหน่วยลาด
สวยงาม
สวย
เดี๋ยวจะกลับลำให้
หน่วยแรกเข้าประจำที่
ที่ริมกำแพง
หมดหรือยัง
ยัง
ในบ้านในบ้าน
ในบ้าน
ลบอีกหนึ่ง
เขียวหรือยัง
ยัง ลบอีกสอง
หมด หมดนะ
หมด
สวยงามมาก โอ้ยผมโดนผมโดนผมโดน
ตรงไหนพี่
มีคนล็อกเป้าใส่
ผมยิงให้ ผมเรียกเขาบินมาแล้ว
โดนมาโดนมาต้องสละยาแล้ว
โดน
มีคนปล่อยโดนมา
ผม
โอเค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  ที่ซ่อมอยู่ไหนขอที่ซ่อมขอที่ซ่อม
มีที่ซ่อมมีที่ซ่อมมีที่ซ่อมเดี๋ยวซ่อมก่อน
มีตรงนี้
Marked a location.
เดี๋ยวซ่อมเองเดี๋ยวซ่อม
Let's go let's go let's go
ไป
ไม่เห็นตัวนะ
มื อปืนไปหรือเปล่ามือปืนไปหรือเปล่าฮัลโหล เราจะวนไปรับทหาร
บ้านนี้เปล่าวะ
พี่ตัวใครยิงวะ
Marked a vehicle.
เนี่ยบ้านนี้เปล่าบ้านนู้นอะ
Watch out!
โดดขึ้นเครื่องมาเลย
อุ้ย
ให้ไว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  โอเค
ยังไง
เราโดนล็อกเราโดนล็อก
ดูทางบ้านซ้าย
ซ้ายเจอแล้ว
Marked a vehicle.
ด้านล่าง
สวยงามมาก
สวยงาม
ระบุตำแหน่งศัตรูด้วย มีบริเวณไหนอีก โอ้สวยงาม เห็นตัวศัตรูหรือเปล่า
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่ไงเจอแล้ว
โอเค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 
ไปแล้ว
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
เราจะ โอ้ยสวยงามมากเราจะโฉบต่ำนะ
มีอีกมีอีก
มี
ข้างบนบินขึ้นสูงหน่อย
โอเค
ด้านซ้าย
ดีตัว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 
วง
วงใครมีที่ชอบ
แล้ว
โอ้โห โหดเกิน โหด
มีใครที่ซ่อมยา มีใครมีที่ซ่อมไหมโอ้โห
แล้ว
โอ้
มาดูสภาพพอดิ
คือโคตรป่าเถื่อนอะ
ไอ้เหี้ยดูสภาพพอดิ โอ้โหสภาพพอโอ้โหใช้งานแล้วทิ้ง
ใช่แล้วทิ้ง
โอ้โหนี่มันทีมคุณภาพชัดๆครับ
อีกคนไม่อยู่กับเรานานมากเลยนะ
โหดูยิงกันดิ
เฮ้ยเฮ้ยมาเยอะ
อะไรอ่ะศูนย์คิวเดี๋ยวศูนย์
ทีมงานคุณภาพครับ เฮียศูนย์คิวคนเดียวอะไรวะ ดู10 8 10 0อะไรครับเนี่ย